ช่วงนี้รู้สึกเหมือนมีใครบางคนตามประกบอยู่เลยงำเอ๊ะ stalker เหรอ ต้องไปแจ้งตำรวจแล้วนะ stalker อะไรนั่นก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ไม่เป็นไรหรอก ไม่ได้หรอก มันไม่ใช่เรื่องเล็กเลยนะ ถ้าโดนลักพาตัวไปล่ะ ก็คงตกใจ ก็แน่อยู่แล้วว่าจะตกใจนะสิ แต่มันไม่จบแค่นั้นนะสิ ต้องหาทางจัดการแล้วเฮ้อเดี๋ยวว่า เขาอาจจะพาไปเลี้ยงข้าวก็ได้ ไม่มีโจรลักพาตัวที่ใจดีแบบนั้นหรอก ห้ามหลงเชื่อนะ อย่างดีก็ได้แค่ขนมปังแผ่นเดียวเองนะอ๋องั้นก็แย่เลย ใช่ไหมล่ะ ถ้าฮิมาริพูดถึงขนาดนั้น ก็คงไม่มีทางเลือกแล้ว งั้นก็เริ่มปฏิบัติการจับ stalker เย้โล่งออกไปที
แต่จะติดกล้องวงจรปิดไว้เฝ้าดูงั้นเหรอ
ฮึบ ของแค่ๆแบบนั้นน่ะไม่ใช้หรอก เราจะใช้เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่ชิเซคิดค้นขึ้นมาแทน อะไรหรอ อะไรหรอ ถ้าหวังว่าได้เลย เพราะถ้ามีเทคโนโลยีนี้ ประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติต้องเปลี่ยนไป
ประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ
นี่คือ สิ่งประดิษฐ์ของชิเซจังงั้นเหรอ
นี่มันกับดักดึกดำบรรพ์ชัดๆเลย
ว่าแต่ stalker จะเป็นคนแบบไหนกันนะ ถ้าไม่ใช่คนอันตรายก็ดีสิ ชิเซรู้คำตอบแล้ว stalker ต้องเป็นตัวที่มีร่างกายเต็มไปด้วยขนหน้าตาเหมือนกอริลลาแทบทุกประการ
ถ้ามีอะไรแบบนั้นอยู่ในโรงเรียนล่ะก็โดนแจ้งจับทันทีแล้วล่ะ
มาแล้วกอริลลาเย็นนี้ทำหม้อไฟกอริลลากันเถอะกอริลลากินได้ด้วยเหรองำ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 เอออย่างที่คิดกอริลลามาโฮตั้งหาก มาเรียกสาวน้อยบริสุทธิ์ว่ากอริลลาแบบนี้มันใจร้ายเกินไปแล้วนะชิจัง สรุปแล้ว stalker ของชิเซจัง ก็คือมาโฮจังเองเหรอ ก็ทำนองนั้นแหละ ต่อไปนี้ก็ประหารเลยแล้วกัน มะไม่ใช่นะ ฉันไม่ตาม stalk อะไรเลย แค่บังเอิญไปเจอเฉยๆเองต่างหากแถมฉันก็เห็นมาแล้วด้วยนะ เห็นคนเดินตามชิจังอยู่ข้างหลัง ถึงจะไม่เห็นหน้า แต่ก็มีประมาณ ห้าพัน คนได้ละ
จำนวนขนาดนั้น ใครๆก็ต้องสังเกตเห็นแล้วนะสิ
ช่างเถอะเรื่องเล็กน้อยแค่นี้เอง งั้นฉันจะช่วยจับตัวคนร้ายเอง ถ้าอย่างนั้นทุกคนก็จะเชื่อกันได้แล้วใช่ไหมล่ะ นะ นะ ถ้าอย่างนั้นก็ลองใช้เธอดูก็ได้ มาโฮเธอจะต้องรับหน้าที่เป็นคนจับคนร้าย โดยใช้อุปกรณ์จับกุมรุ่นใหม่ล่าสุดนี่ เฮ้อ
ใหม่ล่าสุดตรงไหนกันฟ้า มันโคตรเชยเลยนะ
ขอบใจนะ ชีจัง ฉันจะพยายามจับตัวคนร้ายให้ได้เลย ถ้าจับ stalker คนใหม่ได้ จะจับยัดใส่กรงแมลง stalker นี่มัน จับยัดใส่กรงแมลงได้ด้วยเหรอ ได้สิ เพราะมันเป็นพวกตัวกระจิบดิด
จับ stalker ด้วยตะข่ายจับแมลง
อืม
ไม่มีทางหรอก จะจับคนด้วยตะข่ายจับแมลงได้ที่ไหนกัน
จับได้แล้ว
เอ๊ะ
อืม
โกหกหน้า โลกนี้มันยังมีพวกบ้าๆแบบนี้อยู่จริงๆเหรอเนี่ย
ส่งกันเป็นมาโฮจัง ทำได้ดีมาก <laughs> ชมฉันอีกสิ ชมเยอะๆเลย บ้า ไม่ใช่นะคะ ฉันไม่ได้สะกดรอยตามนักเรียนสักหน่อย ก็แค่กำลังหามุมมองใหม่ๆสำหรับวาดรูปอยู่เท่านั้นเอง จริงเหรอ งั้นแล้วทำไมไปซ่อนอยู่ในถังขยะได้ล่ะ ก็เพราะมันมีถังขยะอยู่ตรงนั้นนะสิคะ ชิจัง ลองทดสอบดูสิ อืม ฮะ ท่านชิเซ น่ารักที่สุดเลย งดงามที่สุดเลย
คุณครู หยุดเถอะครับ
อะ อย่างที่คิด เป็น stalker จริงๆด้วยสินะ คุณครู
นี่มันถุงขนมปังเมลอน ที่ชิเซกินตอนกลางวันนี่นา
บนถุงยังเขียนวันที่ที่เก็บสะสมไว้ด้วย <laughs> ใช่แล้วล่ะ ฉันนี่แหละครู stalker แต่ไม่ใช่แค่ฉันหรอกนะ stalker ของท่านชิเซนะ ใครๆเขาก็ทำกันทั้งนั้นแหละ <laughs> คุณครู เพราะทุกคนทำก็เลยไม่เป็นไร นี่มันข้อแก้ตัวที่แย่ที่สุดเลยนะคะ ฉันว่าน่าจะลอง ทบทวนวิธีใช้ชีวิตใหม่จะดีกว่านะ ขอโทษค่ะ งั้นฉันจะเริ่มใหม่ ตั้งแต่เป็นครูฝึกสอนเลยก็ได้ อืม งั้นเท่านี้ก็ถือว่าปิดคดี
จะปิดคดีได้ยังไงเล่า ก็ยังมี stalker เหลืออยู่อีกหลายคนเลยนี่นะ
ดีละ จับให้หมดทุกคนเลยดีกว่า
<sighs> เยอะ เยอะเกินไปแล้วนะ
<sighs> ชิเซจัง ฮอตเกินไปแล้ว
โดนชิเซจังมัดด้วยล่ะ
แรงกว่านี้อีก มาให้แรงกว่านี้อีก พี่จ๋าเอาไงต่อดี เผาเลยไหม
เผา stalker เนี่ย โทษมันแรงไปมั้ง
งั้นก็ใช้วิธีพูดจาเกลี้ยกล่อม ถ้าพูดด้วยความจริงใจ หัวใจก็คงจะรับรู้ได้เอง ชิเซ ให้อภัยมนุษย์ทุกคน
หรอ
หอ
ไม่โกรธเหรอ
ไม่รู้สึกว่าน่าขยะแขยงเหรอ ตรงกันข้าม อยากให้พูดว่าน่าขยะแขยงมากกว่า ไม่โกรธและไม่คิดว่าน่าขยะแขยงด้วย แต่ต้องชดใช้ในสิ่งที่ทำลงไป ทุกคนจะต้องเอาเมลอนปังมาทุกวันคนละร้อยชิ้น ฮะ
<laughs>
ฉันจะเอามาวันละพันชิ้นเลย ต้องสั่งเตาอบมาจากต่างประเทศแล้วสิ ตำนานของพวกเราในฐานะช่างทำขนมปังได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
คิดจะทำเองจริงๆเหรอ
กินขนมปังเยอะขนาดนั้น ท้องจะไม่เป็นไรหรอ ไม่เป็นไร ของที่เหลือก็เอาไปขายที่ตลาดไง นี่ถึงขั้นคิดเรื่องทำธุรกิจแล้วเหรอ เฮ้อ ชิเซจะพิชิตโลกด้วยเมลอนปังให้ดู อย่างนี้ก็แปลว่า พวก stalker ถูกจับหมดแล้วสินะ
ก็ไม่เห็นมีใครเหลือแล้ว อย่างน้อยตอนนี้ก็คงไม่มีปัญหาแล้วล่ะ
โล่งออกไปที
ใช่ ไม่น่ามีปัญหา ทว่ามันกลับไม่ได้เป็นแบบนั้น
รู้สึกถึงอะไรบางอย่าง ยังมี stalker อยู่อีก
เหรอ นี่ตามมาถึงบ้านเลยงั้นเหรอ อยู่ตรงไหนนะ
ไม่รู้เงียบไว้ก่อน ตั้งสมาธิ
ตรงนั้นสินะ